ท่านน่ะ เอ่ออยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานี
ครับ
แต่ตัวท่านน่ะ ท่านเป็นหลานแท้ๆของปู่แดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับท่านเป็นเชื้อสาย
อ๋อ
เป็นเป็นหลานพ่อแดง
เป็นหลานแท้ๆเลย
เป็นหลานแท้ๆของพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก็คือเหมือนทางทางญาติทางเนี่ยเพชรบุรีก็ย้ายมาอยู่เอ่อปทุมอะไรทักอย่างเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อ ผมว่าท่านคงเป็นสายเลือดเลยนะสายเลือดของพระเกจิอาจารย์
อืมเพราะว่า ก่อนท่านเกิดเนี่ยก่อนท่านตอนเป็นเด็กเนี่ย
อ่าตอนที่ท่านเกิดเนี่ย
ครับ
ในในวันที่ท่านเกิด ตาบางเห็นเป็นเป็นแสงแสงว่าแวบแสง
ครับ
เอ่อแล้วก็ในแสงเนี่ยก็เหมือนมีมีฤาษีจูงเด็กลงมา
ครับ ครับ
ลงมาแล้วก็ถ้าถ้าเรา
อันนี้แกไม่ได้ฝันใช่ไหมแกบอกว่าแกเห็นกับตาเลย
แกไม่ได้ฝัน แกเห็นกับตาเลยกำลังกำลังทำทำ
ครับ
เอ่อ <coughs> ตกปลาอยู่
ครับ
ตกปลาหรือใช้หาปลา
หาปลาอยู่กลางคืน
เรื่องเนี้ยปู่กะหลงก็เล่ากับปากเลยนะฮะแกเล่าหลายรอบแล้วถ้าคนที่เคย
ครับ